ครับวันนี้นะครับครัวลุงต่ายก็นำเสนอนะครับ กระเพาะปลานะครับ น้ำแดงนะครับ นำ ครับก็ นำกระเพาะปลานะครับมาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับ สุกแล้วนะครับ ตักออกแล้วเดี๋ยวเรามาฉีกนะครับ พักให้เย็นไว้ก่อนนะครับ มาฉีก สำหรับน้ำที่ต้มเนี่ยครับเราก็ทำเป็นน้ำซุป ต่อได้เลยนะครับ ผักกินชูชัยนะครับ ทางนี้นะครับก็จะมี ลูกชิ้นปลา มีหน่อไม้สดนะครับ แล้วไก่ต้มฉีกไว้นะครับ เดี๋ยวนำกระเพาะปลาไปต้มนะครับน้ำเดือดแล้ว ครับน้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็ใส่กระเพาะปลาลงไปนะครับ ครับ เดือดสุกแล้วนะครับรอบนึงเราก็ใส่นะครับ ข้าวโพดอ่อนลงไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้มให้มันสุกก่อนนะครับ นี้นะครับ ใส่ ลูกชิ้นปลานะครับลงไปตอนนี้เพิ่มแบบพิเศษไปเลยนะครับ ใส่หน่อไม้ลงไปนะครับ หน่อไม้ ให้เดือดอีกรอบนะครับ ครับเดือดแล้วนะครับเราก็จะปรุงนะครับ ซีอิ๊วขาวลงไปนะครับประมาณสัก สองช้อนนะครับ ก็ น้ำตาลนะครับน้ำตาลก็ประมาณสองช้อนนะครับตอนนี้ทำหม้อใหญ่นะ น้ำปลานิดนึง ครับฝาเขียวนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ กลิ่นเริ่มหอมแล้วครับ ครับ นี่ปรุงแบบซีอิ๊วดำนิดนึงนะครับเพิ่มสีสันเข้าไปนะครับ มันก็จะสีก็จะออกนิดนึงนะครับเราไม่ใส่เยอะนะครับ ครึ่งช้อนชาก็พอนะครับ นะครับนี่เราก็ใส่แป้งมันลงไปนะครับค่อยๆค่อยๆเอาลงนะฮะมันจะได้ไม่ติดกันนะครับ แป้งมันครับผสมน้ำไว้แล้วนะครับ ช้อนช้อนช้อนนะครับ ดู สุดยอดเลยนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับ กระเพาะปลาน้ำแดงนะครับโดยครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ด้วยนะครับ บำรุงดีแท้